บที่สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 17 มิถุนายน66นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก่อนอื่นบที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ก็มาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันกับแนวทางฮานอยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ก่อนอื่นบางทีก็ขอขอบคุณสำหรับการ กดติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆขอขอบคุณสำหรับ ทุกๆกำลังใจด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะที่มี <laughs> ให้กันนะครับตลอดมาทั้ง2ช่องเลยนะพี่สมาชิกก็ขอบคุณพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับก่อนที่จะไปชมแนวทางนะครับ ฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกมาอ่านคำเตือนกันก่อนเนาะนะครับมาอ่านคำเตือนกันก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะนะครับอันนี้คือคำเตือนนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ สูตรคำนวณตัวเลขนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ประกอบการพิจารณานะครับกับฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับตัวเลขที่ผมจะวางให้ต่อไปนี้ก็คือนะครับคำนวณมาเรียบร้อยแล้วจากสูตรจากแนวทางเนาะนะครับก็จับตัวเด่นให้พี่สมาชิกนะครับเนาะได้ชมกันประกอบกับพิจารณาแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่านคำเตือนก่อนนะครับเนาะเด็กต่ำกว่า18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณานะครับดูแลใกล้ชิดในการรับชมด้วยเด้อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนนะครับพี่สมาชิกเนาะนะครับ นะครับ ก็ไปชมผลฮานอยเมื่อวานกันก่อนเลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ เมื่อวานนี้ก็ขออภัยสลับในทางรัฐบาลไทยด้วยเด้อพี่สมาชิกแต่ว่าโอ้โหแก้มือนะครับเนาะก็มาปังลาวพัฒนานะพี่สมาชิกสำหรับใครไม่ได้ชมลาวพัฒนาผมเมื่อวานนี้พลาดมากเลยนะ3ตัวตรงๆเลยนะสลับแนวทางลาวพัฒนานะพี่สมาชิกปังไม่ไหวเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่จะไปรับชุดสรุปหรืออะไร งบน้อยผมนะก็ทัก นะครับ ET7789 ได้เลยเด้อพี่สมาชิกใครจะ ไปชมในชุดสรุปผมในบ้านเนาะ ET7789 ทักมาได้เลยเนาะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับอันนี้ฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับ ผมแต่ก่อนนะผมยังเคยสังเกตอยู่ว่าถ้ารัฐบาลไทยผม ไม่ปังเนี่ยนะครับ รายการต่อไปก็คือฮานอยก็ต้องเฝ้าระวังนะพี่สมาชิกผม <laughs> เคยทักกับพี่สมาชิกอยู่นะครับเนาะนะครับ อ่ะมาดูว่าเป็นอย่างไรสลับเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับสรุปผลนะอันนี้คือสรุปผลเด้อพี่สมาชิกนะครับ ผมให้1กับ6นะพี่สมาชิกเมื่อวานผมให้1กับ6เนาะ นะครับสำหรับน้องหน่อยผม1กับ6เนาะวันที่16นะ หน่วยกิจนะครับ38299นะพี่สมาชิก38299เปิดหน่วยกิจมาก็เรียบร้อยเลยเนาะ <coughs> หน่วยกิจก็ไม่ลงนะครับ99ก็ไม่ลงนะครับเมื่อวานก็ไม่ได้ให้เบิ้ลไว้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ พิเศษ18476นะครับ18476นะครับไม่มีนะครับ76มีแต่16เนาะนะครับ6มาหลักหน่วยอยู่สลับชุด2ตัวเนาะนะครับ2ตัว6มาหลักหน่วยเนาะในชุด2ตัวนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะ แล้วก็ปกตินะครับเนาะปกติ83039นั่นปกติก็ไม่มานะพี่สมาชิก ปกติก็ไม่มาเด้อนะครับ VIP นะครับ55484นะครับ VIP นี่ก็ไปหมดเลยนะพี่สมาชิกโอ้โหดูดินะพี่สมาชิกเป็นวันอะไรนะครับเนาะนั่นแหละนะครับ รัฐบาลไทย ก็หลุดน้องนอยก็ไม่มานะพี่สมาชิกสลับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ขออภัยพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะสลับทั้งสองแนวทางทั้งรัฐบาลไทยและก็แนวทางฮานอยนะพี่สมาชิกเมื่อวานนะครับเนาะนะครับสงสัยครับหลบทางให้ พี่รองนะครับเราพัฒนานะครับเราพัฒนามา3ตัวตรงๆเลยนะพี่สมาชิกเมื่อวานนะครับเนาะแนวทางผมนะครับเนาะอ่ะก็วันนี้ก็ตามสูตรกันต่อนะพี่สมาชิกว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับ ลืมซ้อนกระดาษนะพี่สมาชิกลืมซ้อนกระดาษนะครับ <coughs> วันนี้ก็ตามกันต่อเด้อพี่สมาชิกสำหรับแนวทางสูตรผมเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่สมาชิกไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะครับ ฮานอยวันที่17เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะปรับไปปรับมาก็โฟกัสไม่ได้โทรศัพท์ นะครับวันที่17นะวันนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นี่เลยนะ มาดูตัวเด่นเลยนะพี่สมาชิกนะครับเด่นเนาะเด่น เดี๋ยวเขียนประกาศตัวนี้ให้หมดก่อนนะพี่สมาชิกใกล้จะหมดแล้ว วันนี้เด่นนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ3 4หน้านั้นนะครับวันนี้ผมให้3กับ4เด้อเด่นพี่สมาชิกนะครับพี่น้องลงนะพี่สมาชิกนะครับเนาะในทางสูตรผมพี่น้องลงนะครับ ระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อพี่สมาชิกนะครับระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อ3กับ4นะพี่สมาชิกชอบก็แค่ไว้จดไว้เนาะนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้เนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเด้อพี่สมาชิก2ตัวเด่นเด้อเด่น2ตัวนะครับอ่ะ ชุดแรกเลยเด้อ3 6นะโอ้ยเมจิกก็ได้ เมจิกก็หมดแล้ว3 6ชัดเจนมากตัวนี้3 6 3 7นะพี่สมาชิกโอ้โหตัวใหญ่เลยเรียกจะมาตัวนี้นะครับ3 8เด้อนะครับ4 5นะอันนี้4 5 4 6นะพี่สมาชิกแล้วก็4 7นี่เลยนะครับเนาะ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อน ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อใจร่มๆใจร่มๆ อันนี้เป็นมัดรวมเด้อพี่สมาชิกสำหรับใครที่มาติดตามใหม่เนาะใครที่เพิ่งมารับชมนะครับ เดี๋ยวผมเน้นให้นะตัวเด่นเด้อพี่สมาชิกนะ2ตัวเด่นมี36 37 38 45 46แล้วก็47นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับนี่37 73ไปเด้อวันนี้นะพี่สมาชิกแล้วก็45 54นะครับพี่สมาชิกเมื่อวานนี้5 DP ไหลอยู่นะพี่สมาชิกดูในสูตรก็มา5เนาะดูแล้วกันนะพี่สมาชิกชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อนะครับ ชอบก็แคปไว้จดไว้นะครับสำหรับในชุดเจาะ2ตัวผมเนาะจับคู่เด่น2ตัวนะ อันนี้ระวัง6กับ9นะขีด9ให้ก่อนนะครับชุดนี้เนาะมีอยู่ชุดเดียว นะมีแค่นี้ขีดไว้นะอันนี้คือเฝ้าระวังนะพี่สมาชิกคือเฝ้าระวัง6กับ9นะครับอันนี้เฝ้าระวังไว้เฉยๆนะครับ ขอโชคดีเด้อนะครับสำหรับใครที่จะนำไปเสี่ยงโชคนะครับเนาะแล้วก็2 3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะพี่สมาชิก3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับเนาะ นะครับ6 3 7นะแล้วก็5 4 6ด้วยพี่สมาชิกแล้วก็6 4 7นี่เลยนะครับสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่ไม่ชัดเจนยังไงก็ นะตัวเลขไม่ชัดเจนยังไงก็ ในบ้านผมก็จะชัดเจนกว่านี้ทำใบนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับใครที่จะ ไปชมชุดสรุปในบ้านก็ ทัก ID Line ผมเลยนะพี่สมาชิก AT7789 เลยเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ <coughs> ทักส่วนตัวผมนะครับนี่เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะจะขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับ พูดไปพูดมาก็จะ ไม่เลื่อนละนะ เพราะว่า นี่เลยนะพี่สมาชิก ขีดไว้เรียบร้อยนะครับ <coughs> วันนี้อยู่ที่ว่ายังไงวันนี้ต้องลงนะวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งเด้อพี่สมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่17เนาะนะครับ3กับ4นะวันนี้พี่น้องลงนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ถามว่าแนวทางติดเบิ้ลไหมนะครับถ้าพี่น้องลงอย่างนี้ติดเบิ้ลนะพี่สมาชิกแต่พี่สมาชิก ดูรอบแรกก่อนว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับระวังกันถ้าชอบเบิ้ลกันเบิ้ลไว้เนาะนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะไม่ได้สนับสนุนการพนันนะแต่เพียงแค่ว่าแนะนำว่าดูดิว่าเบิ้ลจะลงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะพี่สมาชิกนะครับก็ดูก่อนนะครับ สองตัวเด่นก็มี36 37 38 45 46 47เนาะ ผมเน้นให้4 37กับ45เด้อพี่สมาชิกนะครับระวัง6กับ9ด้วยเด้อนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับแล้วก็3ตัวเด่นก็มี6 3 7 5 4 6แล้วก็6 4 7นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะนะครับเดี๋ยวตอนเย็นมาลุ้นกันว่าเป็นอย่างไรกับผลฮานอยผมเนาะนะครับขอบคุณทุกการติดตามไว้เจอกับผมคลิปต่อไปเฮงๆรวยๆปังๆนะพี่สมาชิกสวัสดีนะครับ